สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง ถ้ายังไงแม่หมอขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ เริ่มต้นเรามาดูที่ชาวราศีตุลคนมีแฟนครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือเส้นทางของความรักนะคะ มีในเรื่องของความหึงหวงการยึดติดกันและกันมากๆนะ อ่ะ สถานการณ์บางอย่างอาจจะดูยุ่งยากในชีวิต มีหลายๆอย่างที่จะต้องควบคุมหรือจัดการ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องควบคุมคนนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ ด้วยความหึงหวงไม่ไปไหน ไม่ไปไกลอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเขาก็ติดใจในตัวคุณเหมือนกันนั่นแหละ เขาก็ยังเคารพแล้วก็เกรงใจในตัวคุณนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักเขาอาจจะดูนิ่งเงียบ ดูเงียบๆเนี่ย ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรที่ผิดต่อชาวราศีตุลก็เหมือนว่าเขาได้สำนึกผิดแล้วเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเก็บตัวดูเงียบๆ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ได้หมดเลย แล้วทีนี้ในความสัมพันธ์เราทั้งคู่อะรู้อกรู้ใจกันนะคะ เข้าใจกันดี บางคนดีลกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ราศีตุลเองอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ เขาอาจจะอายุมากกว่าก็ได้นะคะ หรือในโมเมนต์บางอย่างเขาอาจจะดูเหมือนว่าอายุมากกว่าคุณ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้คุณก็ต้องดูแลเขาดังลูก ต้องใช้เงินใช้ทองเหมือนกันนะ หรือบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็โฟกัสในเรื่องของลูกด้วย ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราอะ ตัวเราเองก็ดูดีดูมีความมั่นคงดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ อืม ก็ไม่ได้ไก่กาอะไรที่ดูเหมือนความรักเนี้ย มันยังเติบโตได้แบบมั่นคง จะมีการเอาอกเอาใจกันหอมหวานแหละ ในช่วงจังหวะวาเลนไทน์นี้นะคะ ชื่นมื่นแหละ แต่แบบตัวเราเองอะ ก็มีในเรื่องของความหึงหวงที่ยังปล่อยวางไม่ได้ หรือมีกำแพงอะไรอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนคุณทำอะไรไม่ได้ดังใจหรือดูมันจืดชืดหรือเปล่านะ ช่วงจังหวะนี้ราศีตุลนะ ให้ระวังนะ บางทีเรากำลังเบื่อเขาหรือเปล่านะคะ แล้วเรากำลังจะไปชื่นชมคนใหม่หรือเปล่า อันนี้ต้องระวัง หรือแบบเราไปหลงแสงสีตัวยั่วยวนอะไรภายนอกนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ อ่ะ มันเหมือนแบบเราเบื่อเราเซ็งนะจุดนี้ แล้วเขาก็ดูเหมือนนิ่งๆเหมือนเดิมอะไรแบบรูทีนเดิมๆเนี่ย หรือคุณอาจจะคบกับคนที่แบบอายุ มากกว่าคุณเยอะๆ แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ระวัง หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าคุณไม่ตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องหาไม้ตายอะไรมาทำให้เขาตื่นเต้นนะคะ หรือต้องเอาอกเอาใจกัน ในตัวของเก้าถ้วยอ่ะ ถ้าในความรักถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ มันหมายถึงการเติมเต็มให้กันและกันนะคะ อกเอาใจกัน หาอาหารกินเลี้ยงอะไรร่วมกันนะคะ entertain กันแบบมีความสุขนะ อืม แต่แม่หมอมองว่า สำหรับบางคนน่ะอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงที่จะเกิดขึ้น หรือแบบบางอย่างมันทำไม่ได้ดังใจนะคะ The Sun เข้ามา บางคนมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะ หรือสิ่งที่เราไม่เข้าใจกันจะปรับความเข้าใจได้ รวมถึงในช่วงจังหวะนี้ ราศีตุลเองน่ะมีเสน่ห์ มีชื่อเสียงหรือดูเปล่งประกายนะคะ ดูเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ ดังนั้นให้ระวัง ระวังใจตัวเราเองนี่แหละ บางทีเรามีแฟนแล้วเราลืมไปว่าเรามีแฟน เรานึกว่าเราเป็นคนโสดนะคะ เราอาจจะอยากหาอะไรที่แบบมันตื่นเต้นเร้าใจเข้ามา ซึ่งมันจะทำให้ความรักนี้มันเกิดปัญหาได้นะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ อ่า ในตัว แต่ว่า The Sun ไพ่นี้มันเป็นสองคนเนาะ จูงมือกันก็อาจจะหมายถึงคุณและเขาก็ได้นะคะ ปรับความเข้าใจกันใหม่แล้วก็ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็เคลียร์ก็ยอมกันนะคะ ในตัวของสเตนตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าอย่าหึงหวงมากจนเกินไปหรือควบคุมกันจนเกินไป เพราะมันจะทำให้ความรักมันดูตึงๆ แล้วก็แบบ <laughs> ดูเหมือนแบบ มันจะดูเครียดจนเกินไปหรือเปล่านะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle ราศีตุล คือเราต้องเปลี่ยนเป็นเด็กเอ็นบ้าง <laughs> ในตัวเก้าถ้วยนะคะ ลันลา กันบ้าง เติมเต็มความสุขให้กันบ้างนะคะ ชุดนอนเสื้อผ้าอะไรที่มันเก่าๆขาดๆ เราก็เปลี่ยนบ้างนะคะ ใส่จนยืดจนยานแล้ว จนมันขาดนะ เปลี่ยนบ้างนะคะ ซื้อแบบ สวยๆ ไม่ได้นอนอะไรเงี้ย <laughs> มาใส่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ มาดู ราศีตุล คนมีแฟนนะคะ ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะ ขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่มเติม เก้าถ้วยเนี่ย อาหารการกินความสุขปนเปื้อกันไปนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องดงเครื่องดื่ม อะไรก็ว่าไป บางคนอาจจะติดอยู่ในความวิตกกังวลมากนะคะ หรือเป็นคนที่วิตกกังวลเครียดง่าย ช่วงจังหวะนี้ พยายามให้ตัวเองสงบสุขนะคะ หาอะไรที่มันดีต่อใจที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นสุข สงบสุข มีความสุข คนเก่าเรื่องเก่านะคะสำหรับบางคนเลิกกันไปแล้วแต่ว่ายังมาดูในไพ่ชุดนี้นะคะมันก็อาจจะดูดูเหมือนการกลับมามันยากเนาะแต่ถ้าเรายังอยู่ในพลังงานเดียวกันยังเป็นแฟนกันยังคบกันอยู่นะคะเรื่องเก่าก็ไม่ต้องขุดเอามาทะเลาะกันอีกเนาะอืม หรือแบบ ในความสัมพันธ์เนี่ย มันมันต้องมีประเด็นมีปัญหาอะไรแหละนะคะ อ่าบางคนอาจจะรู้สึกมันก็เลย ให้อภัยปล่อยวางแต่ยังไงนะ โอเคอ่ะ บางอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่าไปขุดขึ้นมาพูดอีกนะคะตอนนี้เขาและคุณต่างตื่นรู้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรอะไร ถูกไม่ถูกนะคะดังนั้นพลังงานสี่ถ้วยบางทีอาจจะหมายถึงการบ่นการเบื่อการเซ็งก็ได้มีในเรื่องของความหึงหวงมีในเรื่องของการควบคุม ไร้อารมณ์ละนะคะ อืมสำนึกผิดแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มยังไม่ถูกใจมันมีไพ่หึงหวงขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันดูตึงเครียดมันขาดสีสันมันขาดรสชาตินะคะดังนั้นก็เติมรสชาติให้กันและกันเนาะ ตุลครึ่งแรกนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะคะในความสัมพันธ์ เปลี่ยน mindset เริ่มต้นกันใหม่ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง The Sun การเริ่มต้นใหม่ ถ้าเรายังคบหาดูใจกันอยู่ เริ่มต้นบทใหม่นะคะบทที่แล้วเราได้บทเรียนเราได้ข้อสรุปมาแล้วต่อมาเราต้องเดินไปสู่บทใหม่ละนะคะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันถูกขยับเขยื้อนไปความรักมันคือการเรียนรู้นะเรียนรู้ในระหว่างเราทั้งสองคนนี้แหละว่าจะจับมือกันเดินไปยังไงต่อไปในอนาคตนะคะแต่ถ้าแบบเราเลิกกันไปแล้วห่างกันไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณคุณต้องตื่น จากเรื่องราวเก่าๆแล้วนะต้องเริ่มต้นใหม่ต้องเกิดใหม่ได้แล้วเนี่ยต้องเป็นคนใหม่นะคะเรื่องราวใหม่ๆกำลังเข้ามาในชีวิตให้เรื่องราวเก่าๆนั้นเป็นบทเรียนสอนใจแล้วก็เป็น ตัวที่มาช่วยเตือนสติเราในบางเรื่องที่มันเกิดข้อผิดพลาดหรือมันเกิดปัญหาอะไรจะได้ไม่ต้องเกิดซ้ำนะคะหรือวิธีการรับมือการจัดการ มันต้อง หนักแน่นกว่าเดิมหรือมันต้องดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้ราศีตุลคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกัน คนที่ไม่ชัดเจนของคุณ ยังไงนะคะตัวคุณน่ะช่วงจังหวะที่ผ่านมาคุณอาจจะพูดคุยกับเขาหรือคบกับเขาแบบนี้นะคะเป็นเหมือนแฟนแต่แบบไม่ได้สถานะนะทำทุกอย่างเหมือนแฟนแต่ไม่ได้สถานะคุณอาจจะกำลังตัดสินใจหรือให้โอกาสก็ได้นะ แล้วก็ อืม ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับคนคนนี้นะคะให้โอกาสเขาอยู่เขาก็ดูเหมือนเงียบหายไป เราก็ได้แต่ส่องมองหรืออะไรใดๆนะคะดูเหมือนดูเหมือนว่า หายไปนิ่งเงียบขาดการติดต่อสื่อสารพูดคุยก็ไม่พูดคุยเหมือนเดิมแต่ก่อนเคยคุยเยอะๆก็เบาลงนะคะไม่คุยแล้วก็ดูเหมือนว่า เขาปลีกตัวเก็บตัวเองไปดูนิ่งนะคะสำหรับบางคนก็ต้องบอกว่า เราอาจจะไปดีลกับใครที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะหรือบางทีเราอาจจะยังยึดติดอยู่กับเขาก็ได้เรายังปล่อยวางเขาไม่ได้ในคนคนนี้นะ อ่าบางคนน่ะอาจจะถอยออกจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปแล้วแต่ว่าติดที่ว่าเรายังยึดติดอยู่เรายังปล่อยวางเขาไม่ได้ดูเหมือนว่าดูเขานิ่งๆเงียบๆนะคะอืมอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองหรือเปล่า หรืออะไรก็ตาม แต่ว่ามันมีในตัวของเก้าถ้วยที่เกิดขึ้นคุณคุณก็ยังมีความสุขล้านลานะคะตัวคุณเองมีทางเลือกมีตัวเลือกมากมายเราเองอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้าถามในเขาคนนั้นน่ะ ถ้าเราคบกันแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะนะคะมันก็เหมือนว่ายังพอหาความสุขได้อยู่จากตรงนี้แต่ทีเนี้ยในเรื่องของความรักต้องบอกว่าระวังรักซ้อนเนาะคนที่เราโฟกัสก็คือหมายถึงเขาคนนี้ เขา ก็อาจจะดูนิ่งกับเรานะคะแต่เขาก็อาจจะมีหลายคนหรือเปล่าในความสัมพันธ์เราก็เลยรู้สึกทั้งหึงทั้งห่วงเขาการที่เขาเอาการที่ คนอื่นมาจีบเราหรือมาเอาใจเราดูเหมือนว่าเราอ่ะมีเสน่ห์มากๆแล้วมีคนมารักมาชอบเรามากๆแต่ใจเราน่ะโฟกัสที่คนคนนี้เราอยากได้สถานะจากคนคนนี้แต่มันเหมือนว่ามันยังไม่ได้นะคะแต่สถานการณ์เดือดซันมันก็หมายถึง ตัวเราจะไม่ได้เศร้าอะไรหรอกในช่วงจังหวะนี้และตัวเราเองก็เปล่งประกายนะคะคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกที่เข้ามา แล้วก็สถานการณ์ในเรื่องของความรักมันเหมือนเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ใครบางคนก็ยังทำตัวโสดหรือแบบเอาแต่ใจคือทำตัวเองเป็นโสดนะคะอยู่ในโหมดที่บางทีอาจจะจับมืออยู่กับใครอยู่ก็ได้แล้วก็ไม่ได้แคร์ในเรื่องของความรู้สึกใครที่อยู่ข้างหลังก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะดังนั้นก็เหมือนว่าช่วงจังหวะนี้โสดอิสระ ยัง ยังไม่ได้ commit อะไรกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะมี moment ถ้าเกิดแบบ ตุลเองเนี่ย ดีลกับคนคนนั้นแล้วเขานิ่งๆเงียบๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีความรักมีคนรักอยู่แล้วนะคะ มีเจ้าของที่เขาหึงหวงอะไรอยู่แล้วมันติดอยู่ที่เรา ที่ปล่อยวางเขาไม่ได้หรือเปล่านะคะอืม เนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่คุณสามารถที่จะ ปล่อยวางแล้วก็คือปล่อยวางแบบไม่ได้เจ็บปวด คือคุณมีทางเลือกมีตัวเลือกคุณรู้วิธีว่าคุณจะต้องจัดการยังไง ในชีวิตคุณให้คุณ มีความสุขนะคะเราอาจจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะคะแต่มาติดอยู่ที่ไอ้ความรักอันเนี้ย ความรักที่มันยุ่งยากความรักที่มันเต็มไปด้วยปัญหาความรักที่ใครบางคนก็ ก็ใช้การเงียบหายไปเป็นคำตอบนะคะ ใช้ความไม่ชัดเจนเป็นคำตอบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ถ้าไม่โฟกัสที่เขาแม่หมอจะบอกว่าคุณจะมีความสุขนะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย คุณจะมีความสุข มีคน มี เอฟ ซี แฟนคลับ มีคนมารักมาชอบคุณทั้งนั้นแหละ เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นช่วงจังหวะบริหารเสน่ห์ แต่ถามว่าจะเอาเข้ามาเป็นตัวจริงได้เลยไหม ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนแต่ละคนก็อยากจะแบบโสดอิสระบริหารเสน่ห์เช็คเรตติ้งอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นไปได้ว่าบางคนก็แบบคุยหลายคนไง จังหวะของการเติบโตจากภายในนะคะ ภายในจิตใจเรา ส่วนลึกของเรานะคะ ช่วงจังหวะนี้บางคนไม่ได้ติดต่อมานะคะ no contact สัญญาณบางอย่าง มีบรรยากาศ romantic feeling อยู่นะคะ มีบรรยากาศของความสุขอยู่ เนี่ยเห็นไหม เก้าถ้วยนะ บรรยากาศความสุข ความสบายใจ บางทีเขาอาจจะติดต่อมาหาคุณก็ได้ หรือแบบยังพูดคุยอยู่ในพลังงานเดียวกันอยู่เนี่ย หรือบางทีเขาคนนั้น คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย เขาได้หายไปแล้วนะ เขาได้เงียบหายไป มันมี no contact ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ แต่ว่าตัวคุณอย่างที่แม่หมอบอกคุณ คุณมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาคุณนะ ดังนั้นบรรยากาศมันไม่ได้เศร้า มันไม่ได้แซดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราเองมีหลายๆคนสนใจเราเข้ามาเหมือนเติมเต็มให้เรา ทำให้เรากระชุ่มกระชวย ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะแบบไปปาร์ตี้ไปออกเดทอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ให้ระวังว่าต่างคนต่างเช็คเรตติ้งหรือเปล่า เป็นรักซ้อน ความรักที่แบบเน้น feeling เฉยๆ แต่แบบไม่ได้เน้นผูกพันระยะยาวอะไรแบบนี้นะคะอ่ะในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไง ราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งแรกนี้นะคะ อู้ Blowing Kiss เป็นช่วงจังหวะที่มันมีความรักเข้ามาแบบไม่สามารถอธิบายได้ ไม่มีขีดจำกัดนะคะ ความรักที่ได้รับการตอบรับ ได้รับความรักตอบกลับมา เหมือนว่าสมหวังนะ อ่า รักใครชอบใครก็มีโอกาสที่จะได้รับความรักนั้นกลับมาก็ได้ หรือว่ามีคนมาสนใจคุณ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่แบบแฟร์กันทั้งคู่นะคะ <laughs> แฟร์กันทั้งคู่ยังไง อาจจะตกลงกันก็ได้ว่าเราอาจจะไปแบบนี้โดยที่ไม่มี status ไม่มีสถานะ แต่เราจะมีกันแค่สองคนนะคะ อันนี้คือแฟร์เนาะ ถ้าใครจะไปมีคนใหม่ก็ต้องบอกด้วย หรือแบบในความรู้สึกที่เรารู้สึกกับใคร คนนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกับเรานะคะ ดังนั้นก็มองว่ามีช่วงจังหวะที่หอมหวาน คือมีเสน่ห์ อาจจะมองตาแล้วถูกใจกันชอบกันก็ได้ มีคนที่มารักมาชอบคุณ คุณก็รู้สึกดีๆกับเขา รักชอบกับเขาก็ได้นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นให้ระวังคนมีเจ้าของเนาะ ความสัมพันธ์ที่บางทีอาจจะ ยังไม่ใช่คนที่เราต้องการคนที่เราต้องการดันมีเจ้าของ อันนี้ต้องระวังหรืออาจจะเป็นใครบางคนที่คบซ้อนหรือมีในเรื่องของความหึงหวงที่มันเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็ต้องสแกนกันอีกทีหนึ่งนะคะขอให้ราศีตุลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีตุลคนโสดครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ช่วงวาเลนไทน์ซะด้วยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการแชทหรือคุยอะไรกับใครอยู่นะหรือว่ากำลังตัดสินใจอะไรด้วยนะคะศึกษาดูใจพูดคุยกับใครบางคนนะคะซึ่งใครบางคนคนนั้นอาจจะดูเหมือนเงียบหายไปก็ได้ในตัว The Hermit เนาะอาจจะเงียบหายไปหรือว่ายังเป็นพลังงานคนรักเก่าที่คุณยังไปตามส่องอยู่นะคะแล้วตัวเขาเองก็อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไป สำนึกผิดหรืออะไรที่ทำกับคุณนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวหรือแบบ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่าไปแล้วเรื่องที่แบบสำนึกผิดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะยังอยู่ในโมเมนต์ของการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลเนาะ อ่ะยังไงนะคะคุณยังยึดติดอยู่กับอดีตที่ผ่านมาหรือใครบางคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะในตัวของสเตนมันเหมือนเรายึดติดอยู่กับใครบางคนนะคะที่เป็นงานยากที่เป็นเหมือนอะไรที่แบบ อาจจะเป็นยุ่งยากเป็นปัญหาในชีวิต <laughs> ก็เป็นไปได้นะคะเออคนบางคนที่แบบไม่ได้แบบทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับได้ในทุกๆวันอะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนที่คุณจริงๆคุณก็อยากจะปล่อยไปแต่บางทีหัวใจมันก็ดึงรั้งกลับเข้ามาตลอดเวลา อ่ะยังไงมันก็ยังมีพลังงานคนรักเก่าหรือคนที่เราแอบชอบคนที่เรายึดติดคนที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้เขานะคะใครบางคนที่สิงอยู่ในใจของคุณสิงอยู่ในความรู้สึกของคุณก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็น <laughs> เป็นตรงเนี้ยเนี่ยนะคะจริงๆคุณก็อยากจะปล่อยแหละแต่มันปล่อยไม่ได้นะคะเพราะว่า ทุกห้องของหัวใจคุณให้เขาคนเดียวโอ้ยังไงเนี่ยนะคะสถานการณ์ในช่วงจังหวะนี้เหมือนว่าตัวเราเองไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วก็สังคมมันเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นมันมีแนวโน้มว่าตัวเราเองอะสามารถที่จะเลือกคบเลือกคุยกับใครคือมันอยู่ที่เราอะเราค่อนข้างที่จะดึงดูดนะคะใครหลายๆคนแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้สะดวกว่าเฮ้ยฉันจะแชทคุยกับคนนี้ตั้งหน้าตั้งตาแชททั้งวันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะมันเป็น skill อะไรที่มันเติบโตแล้วดังนั้นก็จะมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือการถามไถ่เรื่องงานหรืออะไรบางเรื่องนะคะสะดวกคุยก็จะคุยเป็นช่วงๆแต่แบบไม่ได้คุยแบบ อืมมาราธอนออนไลน์อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ อ่ะยังไงคะวาเลนไทน์ในช่วงจังหวะนี้เราอาจจะ เราอาจจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตก็ได้นะคะดอกไม้ดอกกุหลาบหรือว่าคำพูดหวานๆต่างๆนานามาหาคุณเพียบโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงจังหวะที่คุณแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันสดใสสดสวยนะคะกลิ่นหอมเป็นอะไรที่แบบ friendly แบบเป็นอะไรที่สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่แบบ เอ่อจะยิ้มให้เฉพาะกับคนที่ฉันจะต้องเอาเขาเป็นแฟนอะไรแบบนี้มันซึ่งมันก็ไม่ใช่ moment ของราศีตุลไงราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอะไรที่เปิดกว้าง friendly นะคะเป็นมิตรก่อนไง <laughs> นะคะไม่ใช่แบบพ้นผิดเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่คือเราเป็นคนที่แบบจริงๆเราเป็นคนกำแพงไม่ได้สูงนะคะเป็นคนที่แบบ open แต่ว่าใครที่จะเข้ามาในใจคุณก็จะเป็นอีก step หนึ่งเหมือนกันแต่เป็นคนที่มีมารยาทนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือแบบคือ friendly แบบมารยาทดีนะคะอ่ากลัวว่าเอ้ยถ้าไม่ยิ้มให้เดี๋ยวเขาจะว่ามารยาทไม่ดีนะคะดังนั้นก็มองว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณ hot นะคะมีคนเข้ามาจีบมาชอบเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้มันก็ต้องผ่านในเรื่องของ skill เกี่ยวกับความรักของคุณด้วยนะคะในการคัดกรองเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าบางคนอาจจะเจอรักซ้อนหรือบางทีเราอาจจะเช็คเรตติ้งมากๆก็ได้ คนที่เราโฟกัสก็ดันไม่เข้ามาจีบนะคะเออหรือแบบไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะนะคะแต่คนที่เราไม่ได้ชอบก็มาเพียบเลยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเราเนี่ยเพียบเลย <laughs> มีแต่คนมาลุมชอบลุมจีบเราแต่คนที่เข้ามาก็ไม่ใช่นะ อืมมันก็ผิดฝาผิดตัวแต่เอาเป็นว่าช่วงวาเลนไทน์นี้ก็ลันลานะคะถ้าแบบไม่ได้ยึดติดอะไรมากแล้วตัวคุณเองก็ดูดีดูมีฐานะดูแพงดูร่ำรวยนะคะดังนั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องใกล้เคียงกันด้วย นะ อ่ะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้เราก็อาจจะได้เจอใครบางคนที่เขาอาจจะแบบ อายุเยอะกว่าเยอะๆก็ได้ฐานะมั่นคงร่ำรวยก็ได้นะคะซึ่งบางทีเขาก็อาจจะติดด้วยว่าเขามีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้นะคะอืม ถ้าคนที่ใช่อ่ะเวลามันก็จะใช่นะคะ ความรักของเราต้องไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะต่อให้เรารักมากแค่ไหนชอบมากแค่ไหนแต่บางอย่างก็เป็นเพื่อนกันไม่ต้องเข้ามาใกล้กันมากก็ได้ถ้าเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอย่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเดินไปในทิศทางที่ผิดอย่าเปิดโอกาสให้ ให้เราแบบอยู่ในเส้นทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะอืม บางอย่างก็ต้องตัดตัดใจหนักแน่นเข้าไว้นะคะ Queen of Swords ที่เข้ามาเนี่ย คุณผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมามากมายคุณไม่ต้องการคนเจ้าชู้อีกต่อไปนะคะ ถ้าฉันจะโสดฉันก็จะโสดแบบเปล่งประกายแบบนี้แหละไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตนะ The Sun เข้ามาเป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่ๆการ refresh ตัวเองใหม่ๆรวมถึง Page of Pentacles ด้วย ถ้าที่ผ่านมาคุณยังละลาละลังหรือยังติดค้างอยู่กับคนเก่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ มีแสงของพระอาทิตย์ละที่เป็นสัญญาณบอกว่าคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตของคุณแบบอิสระแบบโสดแบบไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาช่วงจังหวะนี้ มันเป็นช่วงจังหวะที่ฟ้าเปิดให้กับคุณแล้วนะคะ ดังนั้นคุณค่อนข้างเปล่งประกายแม่หมอมองว่าคุณจะลั้นลามีความสุขกับพลังงานใหม่ๆกับเรื่องราวใหม่ๆที่ก้าวเข้ามารวมถึงความโดดเด่นของคุณด้วยนะ ความมีเสน่ห์มากมายนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ดอกกุหลาบช็อกโกแลตหรือว่าใครบางคนโปรยเสน่ห์ message ข้อความอะไรต่างๆนานาอาจจะ inbox หาคุณแบบถล่มทลายก็เป็นไปได้ เพียงแต่แค่ว่าแค่ว่าอะไรคะแม่หมอ แค่ว่าแบบ ดินเนอร์กันสองต่อสองเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมกับพวกคุณนะคะ ถ้าไปก็แบบไปปาร์ตี้อะไรช่ำๆอะไรแบบนี้ได้นะ อ่าอย่าเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่ในจังหวะที่อันตรายนะคะ เพราะบางทีเนี่ย คนที่คุณจะได้อาจจะไม่ใช่ <laughs> คนที่คุณหมายปองก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มคนที่เรารู้สึกดีๆอะไรเยอะๆแบบถ้ารู้สึกแบบในทางจิตใจคิดว่าแบบจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้อะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ หรือถ้าเกิดเขาเข้ามาเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ระวังรักซ้อนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เช็คเรตติ้งอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วเขาก็อาจจะคิดว่าคุณก็อาจจะเช็คเรตติ้งคุณอาจจะแบบไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายนะคะ ถ้ามีอะไรกันก็ไม่ต้องผูกมัดก็ได้ เป็น one night stand อะไรแบบนี้โอเคไหม แบบนี้นะคะ ดังนั้นก็มองว่าช่วงจังหวะนี้ ดึงดูดเข้ามาหลากหลายนะคะ คัดกรองให้ดีๆ และที่สำคัญเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มาดูต่อในส่วนของการ Oracle นะคะ ราศีตุล คนโสด ครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เปล่งประกายขนาดนี้นะคะ จักรวาลยังสะเทือนนะคะ <laughs> มาดูสิการ์ด Oracle จะว่ายังไง เดี๋ยวนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ตุลคนโสด missing thinking of you ใครบางคนก็คิดถึงคุณนะคะ หรือคุณก็คิดถึงใคร อาจจะหมายถึงความรักเก่าคนรักเก่า หรือว่าความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ใครอยู่แล้วนะคะ ใครบางคนที่ทำให้คุณอกหักผิดหวัง หรือให้ระวังการหลอกลวงนะคะ การหักหลัง ใครบางคนอยากขอโทษคุณนะคะเออแม่หมอหวังว่าอาจจะเป็นพลังงานคนเก่าก็ได้ หรือว่าคนที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นคนคุย หรือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะมีการคิดถึงเราอาจจะคิดถึงเขาก็ได้ เขาก็คิดถึงเรานะคะ ใครบางคนที่หักหลังทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะ เขาอยากขอโทษคุณ หรือเขารู้สึกเสียใจเขาขอโทษนะคะ แต่แบบแม่หมอก็มองว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดแต่แบบ เขาไม่ยอมพูดออกมา คือไม่ยอมรับผิดอ่ะ อืม ไม่ยอมพูดให้คุณได้ได้ยินได้ฟังนะคะ แล้วก็บางทีการกลับมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ดังนั้นถ้าไพ่เดอะซันหรืออะไรหลายๆอย่าง The World มาเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณควรเดินหน้าต่อไปนะคะ ใครบางคนเขารู้สึก รู้สึกอยากขอโทษแหละ แต่แบบมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยกลับมาเริ่มใหม่ได้ไหมนะคะ หรือแบบบางทีอ่ะเราอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรที่มันไม่ถูกใจกันอยู่แล้วแหละที่มันสะสมนะคะ มันเลยทำให้เกิดการนอกใจที่เกิดขึ้นหรือบางคนนะนิสัยอ่ะเขาก็อาจจะรู้ว่าเขาอ่ะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในนิสัยเจ้าชู้ในนิสัยที่แบบมากๆชอบนอนกับใครไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนแปลงเขาจะมาเป็นคนดีของคุณคนเดียวนะไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำก็อยากให้รู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาเสียใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำให้เป็นแบบนี้อ่ะบางคนถ้าติดล็อกติดลมกับอดีตที่ผ่านมากับใครบางคนที่ทรยศหักหลังคุณนะคะ ปล่อยไปนะคะ อ่ะเขาก็รู้แหละว่าเขาศีลไม่เสมอ เดียวกับคุณนะคะ บาง อย่างเนี่ยความต้องการบางอย่างมันควบคุมไม่ได้เนาะ ในบางคนนะคะ ดวงมันอาจจะเป็นแบบนั้นมา ดังนั้นก็ปล่อยไปนะคะ เลือกอะไรที่ดีงามและคู่ควรกับคุณดีกว่า ความจริงจะปรากฏนะคะ หลายๆอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงจังหวะนี้สติคุณจะมา แบบชัดเจน The World คุณผ่านอะไรมาแล้วนะ ดังนั้นคุณจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น แล้วก็มันก็มีแนวโน้มเนาะ ให้ระวังคนที่ เขาเข้ามาหลอกนะคะ หรือคบซ้อน ช่วงจังหวะนี้บริหารเสน่ห์แบบมีสติ แล้วก็ควรมี ถ้าเราเป็นผู้หญิงอ่ะ ควรมีเพื่อน ไปเป็นกลุ่มนะคะ อย่าเปิดโอกาสให้แบบอยู่สองต่อสอง ไม่งั้นน่ะเรียบร้อยแน่ๆ ขอให้ราศีตุลมีความสุขสมหวังในความรัก เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ